Halal Life เนี่ยเรามองว่ามันเป็นสื่อหรือมันเป็นสารน่ะที่มันส่งไปถึงผู้คน
เราเป็นมนุษย์นะที่อยู่ร่วมโลกเดียวกันนะยังไงมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะถึงคุณไม่รู้จักกันโอเคแหละคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องรู้จักแต่ว่าเราจะเกลียดกันไปทำไมอ่ะ
ผู้คนในที่นี้เราก็มองว่าทุกคนน่ะเราค่อนข้างจะเน้นผู้คนที่ไม่ใช่ศรัทธาเดียวกันด้วย พอมันรู้จักกันมากขึ้นมันจะค่อยๆพัฒนาไปสู่ความเข้าใจกันมากขึ้น คือเราเชื่อว่าการรู้จักกันหรือการเรียนรู้กันมันจะเป็นสิ่งที่ดี